สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลจันลานะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง คณะวิทยาเขตการสาขาบริหารธุรกิจนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่ได้เข้ามาทำงานในทีมอาสานะครับของ เอ็ม ที Hero นะครับ ก็คืออยู่ข้างๆผมเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ภูริวัฒน์มิตรภูมิวิบูลย์นะครับ หรือชื่อเล่นชื่อพี่เอิร์กนะครับ เป็นศิษย์เก่าจากคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ซึ่งพี่ภูริวัฒน์เนี่ยก็ได้เป็นจิตอาสาของมหาวิทยาลัยมหิดล อีกทั้งก็เป็นอาสาสมัครใช่ไหมครับ ที่ได้เข้าไปอยู่ในทีม เอ็ม ที Hero ใช่ไหมครับ ก็คืออยากจะให้พี่เอิร์ธเนี่ยช่วยบอกหน่อยครับว่า เอ็ม ที Hero เนี่ยคืออะไรและใครทำอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วนะครับ เอ็ม ที Hero เนี่ยครับเป็นการที่เป็นโครงการเป็นโปรเจกต์นะครับที่เกิดจากสมาคมเทคนิคการแพทย์นะครับร่วมกับสำนักงานควบคุมโรคเขตเมืองนะครับหรือสปคมนะครับในการที่จะ launch โปรเจกต์ให้นักเทคนิคการแพทย์นะครับได้ ออกตรวจเชิงรุกหรือ Active Case Finding นะครับเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมก็เหมือนเป็นการรวมตัวของนักเทคนิคการแพทย์ทั่ววิชาชีพนะครับก็คือเหมือนมาทำงานจิตสาธารณะด้วยกันนะครับผมก็อันนี้ครับคือ เอ็ม ที Hero ครับ
ครับ แล้วผมอยากจะรู้ถึงแรงบันดาลใจครับ ที่ทำไมพี่เอิร์ธถึงเข้ามาทำในทีม เอ็ม ที Hero ครับ
อืมครับจริงๆแล้วต้องขออนุญาตเท้าความไปก่อนนะครับว่าจริงๆแรงบันดาลใจเนี่ยก่อนจะมาเป็นนักเทคนิคการแพทย์ด้วยซ้ำเนี่ยครับคือ ตอนมัธยมปลายครับเอิร์กมีแนวคิดแค่ว่าเอ้ยเอิร์กอยากเรียน วิชาชีพหรือสาขาอะไรก็ได้นะครับที่แบบได้ช่วยเหลือสังคมจริงๆบวกกับว่าได้มีโอกาสเข้ามา Open House ที่มหาลัยนี้นะครับมันทำให้ยิ่งเสริม จุดประสงค์ของเราเสริมความมุ่งมั่นในใจของเราที่ว่า เอ้ยอยากจะช่วยเหลือคนแล้วสิ่งที่เราบอกอยากจะช่วยเหลือคนเนี่ยคือสายการแพทย์แล้วมหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยด้านการแพทย์ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนครับผมพอเราได้เรียนเนี่ยมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เรียนมาแล้วก็ความเป็นมหิดลอย่างเงี้ยครับมันเหมือนหล่อหลอมเรา ให้เราที่แบบเหมือน มีใจมุ่งประโยชน์เพื่อผู้อื่นครับมันก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆบวกกับการทำกิจกรรมต่างๆในมหาลัยคือมันทำให้เราเห็นถึง สังคมมากขึ้นเห็นถึงผู้อื่นมากขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คิดที่จะเข้ามาอยู่ในทีมจิตอาสานี้ครับ
ครับ แล้วผมอยากจะรู้ว่าพี่เอิร์ธคือเข้าไปตรวจเชิงรุกได้อย่างไรครับ
ครับคือการที่เออเข้าไปตรวจเชิงรุกในกลุ่ม เอ็ม ที Hero นะครับก็คือต้องบอกว่าได้ได้รับโอกาสจาก รุ่นพี่นักเทคนิคการแพทย์ที่ที่ที่รู้จักครับท่านหนึ่งครับก็คือท่านเป็นคนชักชักชวนให้เข้าไปตั้งแต่วันแรกที่มีการแถลงข่าวเลยในการจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็วันนั้นก็เหมือนแบบได้เข้าไปในทีมได้เข้าไปเจอกับแพทย์พยาบาลแล้วก็สหวิชาชีพและเราได้เข้าไปรับการเทรนอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบเตรียมพร้อมที่จะออกทำงานจริงครับผม
ครับ แล้วบทบาทสำคัญล่ะครับพี่เอิร์ธที่ได้ไปลงในพื้นที่เนี่ยคืออะไรครับ
จริงๆแล้วบทบาทสำคัญเนี่ยครับของ เอ็ม ที Hero หรือนักเทคนิคการแพทย์อาสาเนี่ยครับ ด้วยคำว่าเทคนิคการแพทย์อะครับส่วนใหญ่หลายๆคนอาจจะมองว่า เป็นการที่เราทำงานในห้องปฏิบัติการอย่างเดียวหรือเปล่าหรืออาจจะมีคนเคยได้ยินมาบ้างว่านักเทคนิคการแพทย์เนี่ยเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์การแพทย์หรือเป็น specialist ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มองว่านักเทคนิคการแพทย์ครับ สามารถ แตกหน้าที่ได้มากกว่านี้และการที่ทำ active case finding ในครั้งนี้ครับเหมือนเป็นหน้าบทใหม่ของนักเทคนิคการแพทย์ที่แบบจะเอาตัวเองออกจากเบื้องหลังนะครับไปสู่เบื้องหน้าเหมือนไปเป็นส่วนหนึ่งของ ของการทำงานร่วมกับสหวิชาชีพจริงๆแล้วก็บทบาทของนักเทคนิคการแพทย์จริงๆในการควบคุมการแพร่ระบาดในครั้งนี้ก็คือจะเป็นการ เจาะเก็บจัดเก็บสิ่งส่งตรวจเช่นพวกเอ่อ nasopharyngeal swab ครับการเจาะเลือดแล้วก็การทำแลบต่างๆอย่างเช่นพวก real time พี ซี อาร์ การทำ rapid test หรือชุดตรวจชนิดให้ผลเร็วครับผม
ครับอยากรู้ถึงความรู้สึกครับความรู้สึกของพี่เอิร์ธ
คือจริงๆแล้วความรู้สึกเดี๋ยวพี่ขอแยกเป็นสองส่วนแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
คือจากส่วนตัวก็คือการทำงานพอเราได้เข้าไปเราเหมือนแบบว่าได้เจอคนในวิชาชีพเดียวกันครับได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องจากต่างๆมหาลัยมันเหมือนเป็นการแบบ เหมือนเปิดโลกครับเหมือนให้เราได้เห็นมุมมองได้เห็นความแตกต่างของคนที่หลากหลายมากขึ้นครับมันทำให้เราแบบเหมือนได้ได้มุมมองดีๆได้เรียนรู้แล้วเหมือนแบบเรา enjoy ไปกับมันเรามีความสุขที่จะไปทำครับแต่ถ้าในมุมการทำงานอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นการที่เราได้เอาความรู้ที่เราเรียนจริงๆครับลงไปช่วยเหลือคนจริงๆลงไปช่วยในการควบคุมการแพร่ระบาดเนี้ยอย่างแท้จริงมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนตอนเราเรียนเราเรียนแค่ในตำราเนาะแต่พอเราออกไปเงี้ยมันเหมือนแบบเอาสิ่งที่เราเรียนมาไปบวกกับ skill ต่างๆที่เป็น soft skill ของเราแล้วออกไปใช้จริงอ่ะมันเหมือนเป็นอะไรที่มัน challenge มากขึ้นแล้วก็ได้ให้ประสบการณ์เรามากขึ้นครับ
แล้วทีมเบื้องหลังล่ะครับพี่เอิร์ธคนที่คอยให้กำลังใจหรือว่าคอย support เนี่ยครับคือเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆจะบอกว่าทีมเบื้องหลังที่ไปออกหน่วยคือจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นักเทคนิคการแพทย์นะครับจริงๆก็จะมีทั้งคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมไปถึงบางทีก็มีการ involve เอานักรังสีเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องครับผมก็คือจริงๆแล้ว flow การทำงานคนส่วนใหญ่จะเห็นผ่านสื่อแบบว่าเป็นการทำงานที่นักเทคนิคการแพทย์เก็บ swab อย่างเดียวหรือเห็นแค่ขั้นตอนที่เก็บ swab เจาะเลือดจริงๆแล้ว flow การทำงานเนี่ยกว่าจะได้คนคนหนึ่งเข้าสู่กระบวนการเนี่ยจะมีการตั้งแต่การคัดกรอง อ่าบางบางไซต์งานก็จะมีการที่แบบฉายภาพเอ็กซเรย์ปอดเออเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ครับ
เออที่เขาจะแบบเอาคนขึ้นรถ ซี ที สแกนอะไรเงี้ยครับเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็จะมีพยาบาลคอยจัดคิวคอยเหมือนทำเหมือน safety ให้ให้คนไข้ทุกคนเหมือนคอยกันพื้นที่อะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วการที่จะออก site site หนึ่งเนี่ยเกิดจากความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยครับ
ก็คือได้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในการช่วยเหลือถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ โอเคครับในอยากจะถามต่อครับว่าพี่เอิร์ธเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยมหิดลใช่ไหมครับอยากจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้กับพี่เอิร์ธอะครับ
ใช่ครับ อ๋อ ก็ได้พูดเกริ่นไปแล้วในตอนต้นนิดนึงเนาะว่าจริงๆแล้วตอนที่มา Open House ที่มอเนี่ยครับ ก็คือนอกจากจะมองแล้วว่ามหาวิทยาลัยมหิดลของเราเนี่ยเป็นมอการแพทย์ จริงๆแล้วความประทับใจแรกเลยที่ตั้งแต่วันที่มา Open House นะครับก็ถ้าปีนี้หรือปีหน้ามีจัดก็เชิญชวนน้องๆมานะครับก็คือตอนที่พี่เข้ามาเนี่ยพี่ได้รับรู้ถึงความอบอุ่นครับความเป็นกันเองของรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็อาจารย์ครับแล้วก็บรรยากาศตึกเรียนเอ่ยบรรยากาศภายในมหาลัยมันมันอบอุ่นนะครับมันเหมือนแบบ มันมีพื้นที่สีเขียวมันมีตึกลายล้อมมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออนี่แหละคือแบบคือที่ที่เราอยากเข้ามาเรียนครับแล้วก็สิ่งที่มหิดลหล่อหลอมเลยเนี่ย คือถ้านักศึกษามหิดลทุกคนเข้ามานะครับก็เคยน่าจะเคยได้ยินคำขวัญนะครับว่าอัตตานังอุปมังกะเลนะครับแล้วก็มหิดล core value ต่างๆที่แบบ เอาง่ายๆคือมันแปลว่าเหมือนการมุ่งประโยชน์เพื่อคนอื่นนะครับมันก็คือเหมือนยิ่งตอกย้ำเจตนารมณ์พี่ตั้งแต่แรกว่าเข้ามาช่วยเหลือผู้อื่นครับผม
พอได้ฟังพี่เอิร์ธนะครับผมก็รับรู้ถึงพลังที่บวกมากๆเลยก็เลยอยากให้พี่เอิร์ธนะครับให้กำลังใจบุคลากรนะครับคุณหมอแล้วก็ทีมงานนะครับ
ครับจริงๆแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ทีมงานหน้าด่านทุกคนไม่ว่าจะ อยู่ที่หน้าไซต์ที่เป็น Active Case Finding หรือตามสถานพยาบาลต่างๆนะครับก็จริงๆแล้วก็คือทุกคนนะครับมีส่วนช่วยในการควบคุมการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อโคโรนาในครั้งนี้นะครับก็จริงๆแล้วก็อยากบอกให้ทุกคนสู้ๆครับผมแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม safety ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเออเข้าใจเลยครับว่าการที่เราเสียบุคลากรการแพทย์อย่างเงี้ยครับหรือ loss บุคลากรทางการแพทย์ไปคนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องติดแล้วไปกักตัวไงครับมันกระทบต่อภาระงานแล้วก็กระทบต่อ system ทั้งหมดก็อยากจะฝากเจ้าหน้าที่ว่าก็สู้ๆนะครับแล้วก็ช่วยกันต่อไปนะครับ
ครับท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่เอิร์ธเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆปัจจุบันเลยครับ
ครับก็เมื่อกี้พี่ก็ได้ฝากถึงเรื่องการเรียนการสอนเอ่อไปแล้วนะครับว่าอยากให้น้องๆเอ่อทำอะไรบ้างแล้วก็พี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนนะครับ เรามาพูดถึงในด้านกิจกรรมดีกว่านะครับก็คือในด้านกิจกรรมเนี่ยพี่เข้าใจเลยว่าน้องๆปีหนึ่งหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยอย่างเช่นน้องบอสก็ตามเนี่ย ใช่ไหมยังไม่ได้รับความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ได้สัมผัสเข้าถึงความเป็นเฟชชี่อย่างแท้จริง่
ใช ครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับพอน้องได้เข้ามานะครับในมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยน้องก็จะได้พบกับบรรยากาศที่แบบได้รับความอบอุ่นมีความร่มรื่นนะครับมี facility ต่างๆที่คอยอำนวยความสะดวกน้องๆแล้วก็น้องหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยด้วยความที่มันมีการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อโคโรนาไวรัสเนาะก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ากิจกรรมก็ไม่มีเพื่อนเราก็ยังไม่ได้เจอแต่จริงๆพี่อยากจะบอกว่า มันไม่เป็นไรเลยจริงๆแล้วพี่เชื่อนะครับว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลของเราเนี่ย กำลังมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับหรือกำลังมีมาตรการบางอย่างเนี่ยที่จะ fulfill น้องๆในจุดนี้นะครับแล้วพี่เชื่อว่าหลังจากสถานการณ์คลี่คลายเนี่ยพี่เชื่อว่ามหาลัยเนี่ยจะมีกิจกรรมที่น่าสนุกสนานตื่นเต้นแล้วก็ fulfill ในส่วนเนี้ยให้น้องๆแน่นอนนะครับแล้วก็พี่เข้าใจแหละตอนพี่เข้ามาปีหนึ่งเนาะพี่ก็เป็นเด็กที่แบบทำกิจกรรมแล้วก็เรียนไปด้วยก็พี่ก็อยากจะฝากถึงน้องๆครับว่าเมื่อวันนั้นมาถึงครับกิจกรรมมาน้องๆพี่ก็อยากให้น้องๆครับทำกิจกรรมก็ enjoy กับมันให้สุดทำให้เต็มที่แต่เราก็ต้องไม่ลืมที่จะแบ่งเวลาเพื่อรักษาการเรียนเราด้วยเนาะก็พี่ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่เอิร์ธก็คือพอได้ฟังพี่เอิร์ธบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับคือผมก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆนักศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนเลยนะครับด้วยความที่ผมก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็มีความรู้สึกน้อยใจที่ว่าการที่เราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งไม่มีกิจกรรมอะไรที่สามารถให้เราเข้ามาเรียนที่มอได้เลยอีกทั้งเรายังมีความรู้สึกว่าผมเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยผมรู้สึกว่าผมจะมีเพื่อนไหมแต่พอผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่ตัวที่ตัวเราเลยครับทุกคนคือเราสามารถหากิจกรรมได้กิจกรรมจะมาเรื่อยๆทางเพจที่มหาวิทยาลัยครับเราสามารถ
ครับ
search หาได้หมดแล้วก็กิจกรรมเนี่ยไม่ไม่เพียงแค่เราเข้าไปทำหลายคนบอกว่ามันจะเหมือนจริงเข้ากับกิจกรรมที่มาทำในมอไหมผมรับรู้ได้ว่าสุดท้ายแล้วความเป็นมหิดลคือความเป็นพี่ที่ส่งให้กับน้องผมรับรู้ได้ตรงนี้ครับอีกทั้งผมยังรู้สึกว่า การที่เข้ามาเรียนที่มอหรือการที่เรียนออนไลน์มันเหมือนกับการที่เราจะต้องเรียนรู้การปฏิบัตินะครับเรียนรู้การแบบ exchange ใหม่ว่าแบบอ๋อเราสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีนะเราต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นเพราะเราไม่รู้ว่าโควิดยังกลับมาระบาดรอบที่สองถูกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าดีใจนะครับที่ได้พี่เอิร์ธเนี่ยมาให้กำลังใจกับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งรู้สึกว่ามันเป็นพลังบวกมากๆครับที่ทำให้เราอยากที่จะมาเรียนที่มออยากจะมาเจอรุ่นพี่อยากจะมาเจออาจารย์นะครับ
ครับยินดีครับก็อย่างที่พี่บอกครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับแล้วก็พอผ่านวิกฤตนี้ไปนะครับก็เชื่อว่าความเป็นเฟรชชี่ของน้องเนี่ยกลับมาแน่นอนครับผม
ครับ ครับก็อยากจะขอขอบคุณพี่เอิร์กมากๆนะครับที่วันนี้ได้มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่า
ครับขอบพระคุณครับ
เอ็ม ที Hero จิตอาสาเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็รอลุ้นนะครับว่ารุ่นพี่ศิษย์เก่ามหิดลที่จะมาให้ข้อมูลอีกสามารถติดตามได้ที่เพจกองกิจการนักศึกษาครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอิร์กมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ